วันนี้ภูตะวันพาชมโรงงานนะครับ ที่เรายืนอยู่นี่นะครับด้านบน นะครับ ที่กองวัสดุไว้เยอะๆนะครับ นี่เป็นครึ่งหนึ่งนะครับที่กองไว้นะครับ เพราะอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่หลังต้นไม้ นะครับ นี่เป็นกองวัสดุนะครับ ที่กองไว้รองรับพื้นที่ตรงนี้ 150 ไร่ นะครับ ของโรงงานภูตะวันโรงงานอินโนฟาร์มนะครับ ซึ่งเรา ได้สร้างตรงนี้มานะครับ ก็ปีนี้ นะครับ 28 ปี นะครับ ที่อยู่คู่กับพี่น้องคนไทย นะครับ นี่ก็เป็นกองฟิวเจอร์เค้กที่เห็นตรงนี้ นะครับฟิวเจอร์เค้กจาก 11 โรงงานอุตสาหกรรมพืช นะครับ ไม่ว่าโรงงานอ้อย โรงงานน้ำตาล โรงงานมันสำปะหลัง โรงงานไม้ นะครับ โรงงานเบอร์รี่ นะครับ โรงงานปลากระป๋อง โรงงานผงชูรส โรงงานกระดูกป่น โรงงานอาหารสัตว์ นะครับ โรงงานถั่วเหลือง นะครับ แล้วก็โรงงาน นะครับ เกี่ยวกับ โรงงาน ที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าทางภาคใต้นะครับ มาจากโรงงานปาล์มน้ำมัน นะครับ แต่วัสดุของปาล์มน้ำมันนะครับจะค่อนข้างน้อยกว่าตัวอื่น นะครับ ซึ่งตอนนี้เราวัสดุที่กองไว้นะปัจจุบันนี้ตรงนี้ นะครับ ก็ร่วมแสนตันแล้วนะครับ ที่รวมๆทั้งหมด นะครับ ที่กองไว้ด้านล่างด้านบนนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับ เรากองไว้ที่ด่านช้าง นะครับ อีกจุดหนึ่ง ที่เห็นขาวๆตรงนั้นนะครับ ก็เป็นส่วนที่โรงงานที่ผลิตปุ๋ยด้านล่างไกลๆนู้นนะครับออฟฟิศ นะครับ ด้านหลังแดงหลังขาวด้านล่างนู้นนะครับ หลังแดงด้านสุดนู้นเป็นโรงงานเก่า นะครับ วันนี้ก็เก็บธรรมชาติสวยๆนะครับ มาฝากพี่น้อง นะครับ ได้เห็นกันนะครับ บนสุดเพราะฉะนั้นใครมาโรงงานนะครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ที่อยู่บนโรงงานปุ๋ยภูตะวันก็ฝากด้วย นะครับร่วมพลิกฟื้นแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทอง ร่วมคืนชีวิตสู่แผ่นดิน ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับ ฝากด้วยครับ